Sitron Power ปัจจุบันเราเชื่อว่าเราเป็นบริษัทเดียวที่มี track record เรื่องของการติดตั้งโซลาร์ rooftop ต่อเนื่อง ถ้าผู้ใช้ยังมีความกลัวกลัวกล้าๆเพราะว่ายังไม่มีความรู้มากพอ เราจะเป็นคนแรกที่เริ่มทำในการให้ความรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของการผลิตกระแสไฟฟ้าจาก Clean Energy
เรากำลังจะได้เห็นหุ้น IPO ของ Sitron ผู้ให้บริการพลังงานทางเลือกให้ภาคอุตสาหกรรมไทย บริษัทที่ใช้เวลาเพียง 6 ปี เริ่มจากเป็นที่ปรึกษาการลงทุนโซลาร์ฟาร์มในญี่ปุ่น ขยายตัวอย่างรวดเร็ว กลายมาเป็นผู้ให้บริการติดตั้งโซลาร์แบบครบวงจร ตั้งแต่การทำ Feasibility ให้คำปรึกษา วางแผนและติดตั้ง ไปจนถึงการติดต่อกับภาครัฐ แล้ว Sitron มีที่มาอย่างไร ลงทุนแมนจะสรุปให้ฟัง กับรายการ Company Profile บริษัท Sitron ถูกก่อตั้งในปี 2016 โดยเริ่มจากการเป็นที่ปรึกษาการลงทุนโซลาร์ฟาร์มในประเทศญี่ปุ่น ให้บริษัทไทย ก่อนจะเห็นโอกาสเติบโตในตลาดไทยเองด้วย
ได้เป็นจุดเปลี่ยนที่ทางธุรกิจที่เป็น industrial เนี่ยน่าจะติดตั้งเพื่อใช้เอง เราด้วยทีมงานที่พอมีประสบการณ์เรื่องการติดตั้งอยู่แล้ว ก็เลยมาให้คำปรึกษา แล้วก็เริ่มธุรกิจการเป็น EPC ก็คือการเป็น Turnkey ในการติดตั้งโซลาร์ rooftop
ซึ่งตลาดส่วนโรงงานอุตสาหกรรมนี้จะเป็นโอกาสสำคัญของ Sitron ที่อาศัยความเชี่ยวชาญจากที่เป็นที่ปรึกษามาก่อน ผันตัวมาเป็นผู้ให้บริการพลังงานทางเลือกระดับอุตสาหกรรมแบบครบวงจร
เริ่มตั้งแต่เรามาดูลักษณะการใช้ไฟของเขาก่อน เราจะได้ดีไซน์ถูกว่าลักษณะของการติดตั้งควรเป็นแบบนี้ ขนาดของการติดตั้งที่เหมาะสมควรเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเราต้องคุยกับเขา แล้วก็คุยกับทีม Engineering ของโรงงานเนี่ยค่ะให้เข้าใจ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาวางแผนว่าพอจะติดตั้งปุ๊บเนี่ยระยะเวลาที่ติดตั้ง การบริหารจัดการโครงการ การเข้าไปขออนุญาตช่วยเขา ตั้งแต่เริ่มต้นจนวันสุดท้ายมันใช้เวลาเท่าไหร่ พอจบปุ๊บทุกอย่างลงตัวมาคุยเรื่อง budget กัน
ซึ่งบริการของ Sitron ก็รวมไปถึงการให้บริการหลังการขาย และการประสานงานกับภาครัฐด้วย เพราะสุดท้ายการลงทุนในพลังงานทางเลือกก็ไม่ต่างจากการลงทุนในทรัพย์สินที่จะอยู่กับบริษัทไปอีกหลายสิบปี การบริการจึงไม่ได้จบแค่การติดตั้งเท่านั้น
ก็เหมือนบ้านนะคะยังไงเราก็ต้องดูแลไม่งั้นบ้านก็โทรมตัวระบบโซล่าก็เช่นเดียวกัน เราก็ให้บริการเรื่อง maintenance ให้กับโรงงานอุตสาหกรรมเหล่านี้ ซึ่งพอร์ตนี้ก็โตขึ้นเรื่อยๆนะคะจากเดิมที่ปีแรกก็ศูนย์นะไม่มีอยู่แล้ว แล้วก็ปีนี้ก็เริ่มมีประมาณสัก 4-5%เราเชื่อว่า breakdown ของ operating maintenance เนี่ยในอนาคตก็น่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามสัดส่วนของงานที่เพิ่มขึ้น
ก้าวต่อไปของ Sitron ก็คือการขยายตลาดเพื่อมาเป็นผู้นำเรื่องบริการพลังงานทางเลือก ทั้งในระดับประเทศและภูมิภาค
เราเป็นบริษัท เดียวและบริษัทแรกที่ทำแต่โซลาร์ EPC มาตั้งแต่ต้น Sitron เนี่ยถึงแม้ว่าอายุเราจะยังน้อยนะคะอาจจะประมาณสัก 6 ปีตั้งแต่วันก่อตั้ง แต่ว่าทีมที่เคยทำมาตั้งแต่โซลาร์ฟาร์มแล้วก็ตั้งแต่วันที่ก่อตั้งเนี่ยเราไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย เราติดโซลาร์อย่างเดียวเชื่อว่าเราเป็นบริษัทเดียวที่มี track record เรื่องของการติดตั้งโซลาร์ rooftop ต่อเนื่องนะคะตั้งแต่ปี 2016 เราเติบโตมาทางด้านเรื่อง investment เพราะฉะนั้นเราต้องมี discipline เรื่องการเงินค่อนข้างแน่น พอเรามี discipline ปุ๊บงานเราไม่เสีย แล้วเราสามารถรับงานต่อเนื่องได้ เรา plan ล่วงหน้าเรารับงานต่อเนื่องได้ เราก็มี track record เพิ่มขึ้น ลูกค้าก็ได้ยินได้ฟังมาว่าเอ้ยบริษัทนี้ ดีไม่ดีไม่รู้แหละ แต่ว่าเขาทำให้หลายเจ้าดัง ๆ ในประเทศมาละ
ซึ่งหนึ่งในก้าวสำคัญของ Sitron ก็คือการระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์
ธุรกิจก่อสร้างเนี่ยมันเป็น service เนาะถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ธุรกิจลงทุนก็ตาม แต่ว่าใช้เงินค่อนข้างเยอะ เราก็เลยมองว่าแผนที่เราจะเข้าตลาดเนี่ยก็เพื่อระดมทุนขึ้นมา แล้วก็พัฒนาองค์กรให้ได้ระดับให้ได้มาตรฐาน แล้วก็อีกหนึ่งส่วนที่เราคิดว่ามันเป็นส่วนที่เราสามารถทำได้เพื่อตอบแทนลูกค้าก็คือการเพิ่มมาตรฐานของตัวเองให้มันมีคุณภาพมากขึ้นเรื่อยๆ เราก็มองว่าแผนที่เราจะระดมทุนในไลฟ์แล้วก็ต่อเนื่องไปยัง MAI อะค่ะมันจะทำให้บุคลากรเรามีทั้งศักยภาพ แล้วก็ระบบของบริษัทเนี่ยก็มีการจัดการที่ดี เพื่อที่สุดท้ายแล้วก็เป็นผลประโยชน์ที่เราสามารถตอบแทนให้กับลูกค้าได้
แล้ว Sitron จะเริ่มอะไรต่อในวงการพลังงานทางเลือกของไทย ก็คงต้องรอดูกัน